สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้า มื้อนี้ได้มาแต่เช้าเพราะว่า รอบบ่ายสิไปขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนะจ้ะไปขึ้นเฮือนใหม่เพิ่นล่ะเพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้ว นั่นจ้ะนี่สิพามาย่างเส้นนี่จ้ะ เสียงจากเถื่อ เบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้อง ต้นไม้ต้นไม้อิหยังน่ะต้นสโนปลาเนี่ยเขาเอิ้นแม่นบ่ เอ้ยหลายหายหลายขาด ถ้าว่าลกปีนี้นะโอ้ย คือว่าเอายามาฉีด ต้นแบบนี้มันตายไวนี่ ซ้ำมันบ่ทันแก่เนาะจ้ะนี่ หลาย ปีนี้ซ้ำนี่ปีหน้าหลายกว่านี้เด้อจ้ะนี่เพราะว่าเม็ดเพิ่นมันหล่นลงเนาะ กลุ่มใจนะคะเจ้า กลุ่มใจในหน้าข้าเจ้าเนาะ ขนาดหน้าแม่พินบ่หลายซ้ำนี่ก็ยังลก ลกจนว่า ตัวสิได้ดำเนาะจ้ะ บ่ลกก็บ่ได้ มันงามมันเห็นอันนี้เนี่ยหน้ามีฝุ่นเนาะจ้ะ อันนี้ เขางามหญ้าก็งาม ก็ต้องลกเนาะจ้ะ ลกแล้วจังได้หากามาดำเนาะ จ้า บ่เคยย่างนี่นี่เส้นนี่ กำลังมาย่างนี่เพราะว่าสิมาหัวหน้านี่เนาะจ้ะ มาฟังหัวหน้าให้นี่ ฟ้าวเฮ็ดจ้า เพราะว่า รอบบ่ายเฮาสิบ่ได้อยู่เนาะเฮาก็สิขึ้นไว้แน่มื้อนี้ เที่ยงก็สิขึ้นแล้วจ้ะเพื่อสิไปอาบน้ำเนาะ เตรียมตัว จ้าหน้าป่า หน้าป่าที่เฮามาลกหญ้าเพิ่นเออลกเขาเพิ่นเนาะจ้ะ เบิ่งเขาพี่นาง เพิ่นสิบ่ ค่อยได้สาบแล้วเพราะว่าหน้าเพิ่น เพิ่นหวานทีเนาะ บ่คือหน้าแม่พินเด้อหวานห่าง ว่ามันเขาดำ ของหญ้าก็ใหญ่คือหญ้าหญ้าก็ใหญ่พอหญ้า อุ้ยตายเฮาบ่ได้เอาเสียมมาเนาะ เสียมมาของสิได้มา อัน ก้นหญ้าหมองได้มันอันแกนแกนดินแกนแกนเนาะจ้ะ สู้ต่อค่ะ บ่สู้ก็บ่แล้ว ฟ้าวเฮ็ดนี่เดินของนึงนี่สิไปปักไว้ฮัก โลกานี่นี่ล่ะไปดำไว้แต่เดี๋ยวนี้มัน เขามันแก่มัน โลกยากนะจ๊ะมันสิขาด เพราะว่าดินเพิ่นเริ่มแน่นแล้วเนาะ ดินเพิ่นเริ่มแน่นมันสิโลกยากนะจ๊ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะขอบคุณ ที่ได้รับชมช่องแม่พิณฮักอิสานเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ หลายๆค่ะขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจ สวัสดีค่ะ